สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ ยังอยู่ที่ hitachi ZX 120-3 ครับ -3 แกะเก่านอกมาล้านสี่ฤดูกาลหนึ่งแล้ว เล่นไปแล้ว10,000เที่ยวครับปีที่แล้ว ย่างเข้าปีที่2จาก PNP อายุมิครับติดว่าอายุมิอาจจะมาจากเจแปนZX 220-3 ก็ใช้ CJJ ครับนะปั๊มฮิตาชิ 12 ตัน 0.50 ลูกบาศก์เมตรเอาหัวซีรีส์500ครับแต่เครื่องนี่ เอ๊ะจะ175ไหม <laughs> เอาไหวไหมลูกเพ่สวัสดีปีใหม่ครับปี67นะวันนี้วันที่2ครับลุยกัน <laughs> เอาเอ๊น่าจะ5สูบนะ5สูบดี JO74 เอ๊อาจจะแรงน้อยนะพี่น้องเจอหนืดๆเอา <laughs> ฮิตาชิต้องดันครับเก่านอก1,400,000แท็ก50ครับรถเลย7ตัวแคเรีย1ตัวกาดข้างละตัวเอ้าต้องดันหน่อยเอาพุ่งเลยลูกเพ่พุ่งเลย <laughs> โอ้แรงไม่ถึงครับแต่ว่าอย่างว่าและทางหนืดครับแล้วก็แบกหนัก <laughs> เอาดันให้หน่อยโอ้ต้องเดินดันแล้วน้องเอ้ยโอ้ดินเริ่มจะเปียกเอ๊ะจะเปิดหน้าดินเอาเอาเอ้ยโอ้สบายครับ24 24บุโซโฮปดุกแล้วก็ส่วนใหญ่ซีรีส์500ครับมาทำทางหน่อยโอ้ต้องใส่ปุ้งกี้หน่อยปุ้งกี้นี่5ฟันครับโอ้7ตัวนะโอ้กาดไม่มีเลยครับ CJJ 4สูบเทอร์โบคอมมันเร็วนะครับอีซูซุกล้องหลังโอ้รุ่น3นี่ถือว่ามีกล้องหลังครับไม่ว่าจะเป็น200หรือว่า120และ200นี่ CHK ครับเปิดฤดูกาลนะครับปี67เอ๊ทีมงานนี่ก็ชื่อทีมงานอะไรนะก็ขออภัยครับเพราะว่าไม่ได้มีติดในรถนะครับ เดี๋ยวเขาขุดบ่อเดี๋ยวให้ดูรูปบ่อหน่อยพี่น้องทรงเขาได้อยู่ <laughs> ไม่กล้า ก็เหลี่ยมใครเหลี่ยมมันครับช่วงนี้ <laughs> ดูผลงานการขุดบ่อสักนิดครับ ตรงนี้เป็นฟาร์มวัวครับนี่ จะเรียกว่าฟาร์มไหม มีวัวอยู่ประมาณ10 ตัวครับแล้วก็จะขุดสระครับนะขุดสระแต่ว่าขุดให้ฟรีนะขอดินครับขอดิน แล้วก็จะตรงนี้ก็จะ เก็บน้ำเอาไว้ให้วัวบริโภคครับแล้วก็ปลาเยอะครับปลาเยอะ แล้วก็ขุดยาวมา เพิ่งเกี่ยวข้าวเสร็จก็จะ ดินจะเปียกอยู่หน่อยครับ มาเพิ่งมาครับคันแดงเพิ่งมา นี่แดงเจอส้มนะ เอ้ CJJ นี่ ก็ยังนิ่งดีครับนะ โอ้กระจกแตกนะพี่น้อง โดนกระบอกครับ บูมน่าจะมีปัญหา สลักบูมอาจจะหลวมครับ ค่อยๆอุ้มไปครับ สวดทรงองค์เอวแต่ว่าชุดแพรโป๊ะสวิงเครื่องสวยมากครับ เดี๋ยวผมจะสังเกตที่ว่าเอ๊ะทำไม มันขยับครับ บูมขยับนะ กระบอกไปเบียดเก๋งครับทำให้กระจกนั้นแตก เดี๋ยวให้ช่างนิวมาแก้ครับ ดูการทำงานก็โอเคนะ เชื้อเพลิงก็ 2,000 ถึง 3,000 นะครับ เก่านอกเก่าญี่ปุ่นผลิตที่ญี่ปุ่นครับ เอ๊ะใช่ไหม เอ๊ะปกติมีญี่ปุ่นกับอินโดเนาะ เดี๋ยวดูกันครับ ผมอาจจะผิดพลาดนะพี่น้องแต่ว่า ก็มีผลิตที่ญี่ปุ่นเพราะว่า เขียนว่า อายุมิครับ <laughs> ก็น่าจะมาจากเจแปน รุ่นนี้ โอ้ ใส่ดินเยอะเหมือนกันนะครับ เอา เพิ่งมาครับเพิ่งมา ไหวไหม <laughs> เรียบร้อยครับ มื่นคือกันมื่นคือกัน <laughs> โอ้ย เมื่อกี้ไม่ไปตรงครับนะโอ้ยอย่างนี้ต้องดัน หน้าดินมันเปียกพี่น้องมันหนืดนะครับ มันเหนียวมันหนืด ยังไม่แห้งครับพื้นนายังไม่แห้ง นี่ใบแท็ก50 เส้น เอา ไม่ไปครับไม่ไป เอาเอา ไม่ <laughs> โอ้ อย่างนี้เหนื่อยรถครับ เหนื่อยหิหน่อย ตั้งลำดันครับ อ๋อ ต้องเอารถไถมาช่วยครับ ไป ไปโอเคครับ โอ้มันลื่นนะมันลื่น ดินเปียกก็ลื่นนะอุปสรรคน้องอุปสรรค ได้รถไถมาช่วยดันหน่อย รถไถก็ดันดินกองอยู่ครับ โซ่จะไหวไหมนั่น โอ้1,400,000แต่ว่าได้2 ปีแล้วครับนะ ปีที่2ตัวเดินใหญ่อยู่นะตัวเดินใหญ่ครับ